เอาละครับก็ก่อนที่เราจะเริ่มดูกันในตัวเกมเนี่ยก็เป็นทางด้านของไอเทมรูนและพลังแฝงสำหรับน้องอ้อยในปัจจุบันนี้กันก่อนเลยนะครับก็ไอเทมชิ้นแรกของน้องอ้อยเป็นทางด้านของ Soul Reaver ครับ Soul Reaver เนี่ยจะทำให้ฮีโร่ของเรามันเร่ง damage จากการฟาร์มป่าสหา monster ป่าแล้วก็จะได้ damage นะครับมันจะเป็น stack ให้เราและสูงสุดจะ สามสิบ stack นั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเป็นทางด้านของ Great Grief หรือว่ารองเท้ากันซีซีนั่นเองมันจะช่วยให้เราแบบเอาตัวรอดจาก stun slow ได้มากขึ้นอันนี้ก็ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับต่อมาเป็นทางด้านของแบบ Broken Spear Broken Spear เนี่ยจะช่วยเอามาได้ damage การเจาะเกราะของเราถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบแบบอยากได้ลด cooldown อยากได้เลือดด้วยก็เอาไปทางด้านของ Spear of Longinus ก็ได้หรือถ้าเน้นเจาะแทงหนาๆก็เป็นมุรามาสะก็ได้ครับ หรือไม่ก็ชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นทางด้านของแบบ Omni Arm นะครับ Omni Arm แล้วก็สำหรับชิ้น Omni Arm เนี่ยสามารถเลือกออกได้ สองชิ้นครับ ไม่ว่าจะเป็น Omni Arm เป็น The Beast หรือว่าชิ้นที่สามเป็นดาบตัดเลือดก็ได้นะครับไออันเนี้ย ถ้าพูดถูกคือมันเลือกออกได้ สามชิ้นนะไม่ว่าจะเป็น Omni Arm The Beast หรือว่าดาบตัดเลือดแล้วแต่สถานการณ์ครับ บางเกมเอามาเป็น Udyr Band เพื่อเอามากันเวทหน่อยก็ได้นะครับ และแต่สถานการณ์ครับ แต่ถ้าอันที่แรงที่สุดก็เป็น Omni Arm The Beast เราจะเอามาไว้แบบดูดเลือดนะครับ แต่ในเรื่องของ damage เนี่ยนี่ผมก็บอกนิดนึงนะครับ ถึงเราออกเป็น The Beast damage ของน้องอ้อยก็ไม่ค่อยจะขาดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า ตัวของอ้อยเนี่ยมันมี damage มหาศาลเป็นพื้นฐานของมันอยู่แล้วครับ The Beast เลยไม่ค่อยจะมีผลสักเท่าไหร่นะ ต่อมาเป็นทางด้านของ f e n a t u s ครับ ก็จะเอามาเร่ง damage ของเราให้สุดๆนะครับ บวกกับ damage จาก Soul Reaver อีก มันจะกลายเป็น สองร้อย หน่วย แล้วก็ได้เพิ่มมาอีก สองร้อย หน่วยนะครับ มันเป็น damage ที่มหาศาลมากๆ ชิ้นสุดท้ายเป็นทางด้านของ Blade of Eternity หรือว่าเกราะเกิดนั่นเอง เราสามารถเลือกออกได้ไม่ว่าจะเป็น Blade of Eternity หรือ Hercules Madness หรือเป็นเคียวอมตะนะครับ แต่ในกรณีที่แบบเกราะเกิดเราหมดก็ออกเป็นเคียวอมตะนะ ต่อมาเป็นทางด้านของ rune และพลังแฝงกันนะครับ สำหรับ rune ของน้องอ้อยนะครับ ก็จะเป็น rune ประมาณนี้นั่นเองนะ ขอหาแป๊บนึงนะครับ จะเป็นเจาะรอยให้ดูดเลือดครับ เราจะเอาใส่เป็นเอาสลัดมา สิบ เม็ดเลย แล้วก็เป็น Ascender ห้า เม็ดกับทางด้านของ Assassinate ห้า เม็ดนะครับ แล้วก็เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดมาเล่นการเจาะของเราเขาเราจะได้ทั้งเจาะเกราะ damage แล้วก็ดูดเลือดนั่นเองนะครับ เป็น rune ที่สมดุลที่สุดสำหรับน้องอ้อยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้เป็นดูดเลือด สิบ เม็ดก็ได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวของเรามันจะขาด damage กับความเร็วในการวิ่งไปพอสมควรครับ ต่อมาเป็นทางด้านของพลังแฝงนั่นเองครับ พลังแฝงของ Aoi เนี่ยคือมันหลากหลายมากจริงๆครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอันไหนก่อนดีนะ ชิ้นแรกอันนี้เลยครับ เป็นหน้าของผีเสื้อเอามาไว้ slow แล้วก็ จะทำให้แบบศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเวท สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดจาก stack ที่เกิดการระเบิดนะครับ โดยถ้าเป็นสายผีเสื้อเนี่ยและสีเขียวเอาเป็นทางด้านของ Nature Gift และออกคู่กับขวานฟาร์มอ้อยจะเป็นฮีโร่ที่มีเลือดสูงมากๆในช่วงกลางเกม late game นะครับ เราก็จะยืนอึดยืนไป trade กับเขาได้นานหน่อยนะ แล้วก็ที่เหลือเป็นทางด้านของ Mark of Frost หรือไม่จะเป็น Recovery Plus ก็ได้ แล้วก็เป็นการ Slinger มาเร่ง damage ของเราครับ ต่อมาเป็นทางด้านของแบบสายที่แรงที่สุดก็คือ Curse of Death นั่นเองนะ คือตีครบสามครั้งเราจะสร้างโบนัสความเสียหายประมาณนี้ครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความถนัดเลย อันสุดท้ายก็เป็นทางด้านของแบบนาฬิกาตายเกิด Endless Cycle นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งสามสายนะไม่ว่าจะเป็นสายไหนอะมันก็เก่งเท่านั้นนะครับสำหรับน้องอ้อย แล้วแต่ความถนัดเลยครับ อันนี้ผมไม่บังคับนะ แต่ว่าในเกมที่ผมเล่นในวันนี้ ผมใช้ทางด้านของสาย Curse of Death นะครับ มันจะเร่ง damage ได้ค่อนข้างรุนแรง แล้วก็จะเอาเป็นแข็งเนี่ยมาไว้กดเวลาเราใกล้ตายทำให้เรารอดชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่เราดูการแนะนำไอเทมดูและพลังแฝงจนหมดแล้วเนี่ย ที่เหลือเราก็จะไปดูกันในตัวเกมกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกันในตัวเกม ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไปดูกันเลยเอาละครับ ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้เราทำการมาสอนเล่นสอนการเดินเกมจังหวะการเข้า fight การทำ combo ของ Aoi หรือว่าน้องอ้อยในแพตช์ปัจจุบันนี้นั่นเองครับ โดยอีกเพียงวันเดียวเนี่ยเขาก็จะทำการ re-rank นะครับ น่าจะ re พรุ่งนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดพรุ่งนี้หรือไม่ก็อีกสองวันข้างหน้าครับ ตอนช่วงที่ re-rank เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนมีรายละเอียดปรับ patch เขาบอกว่าจะ buff ในระยะการกระโดดด้วยท่าหนึ่งจากที่เราลงจากท่าสองของน้องอ้อยไปด้วยครับ จะทำให้ท่าหนึ่งของเขาเนี่ยสามารถกระโดดออกมาได้ในระยะ ห้าจุดห้า เมตร จากที่ของเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ระยะ ห้า เมตรนั่นเอง ก็ในช่วงต้นเกมให้เราอัพเป็น skill ที่หนึ่งในการฟาร์มนำนะครับ เพราะว่า skill ที่หนึ่งของ Aoi เนี่ยมันจะมี damage ที่มากกว่า skill ที่สอง แล้วก็การเก็บ stack จาก skill จะทำให้ Aoi ได้รับการโจมตีพิเศษ ซึ่งการโจมตีพิเศษทุกๆ ครั้งที่สี่ของการโจมตีแบบพิเศษจะติด critical ครับ ประมาณนี้นั่นเองครับเลยทำให้ Aoi เป็นฮีโร่ที่ช่วงต้นเกมฟาร์มไวที่สุดนั่นเองครับ ต้นเกมยัน late game Aoi เป็นตัวที่ฟาร์มไวกว่าเอรันดอร์ครับ อันนี้ผมบอกไว้เลยนะ เห็นไหมในช่วงแบบ ห้าสิบหก วิเราสามารถแบบเก็บ buff ตัวเล็กด้านข้างได้หมดแล้วอะครับ ตอนนี้มันค่อนข้างจะรวดเร็วนะถ้าเกิดว่าเป็นพวกนาคอสอะเอนโซเงี้ยมันใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีต้นๆเลยนะก่อนที่แบบเราจะฟาร์มเสร็จนะ บางตัวก็จะใช้ลากยาวกว่านั้นไปถึงหนึ่งนาทีประมาณเกือบเกือบสิบวิได้เลยครับ การที่เราฟาร์มเร็วแล้วเราไปรับ wave กลางได้เร็วเนี่ยมันจะทำให้เรารวยไวครับ และการที่เรารวยไวเราก็จะแบบกดดันทีมตรงข้ามได้นะทีมตรงข้ามเขาไม่กล้าทำอะไรเรานะครับ เราก็จะแบบมีโอกาสทำอะไรได้มากกว่านั่นเองนะ เพราะงั้น ฟาร์มฟาร์มครับก่อนเนี่ยฟาร์มจนกว่าเราจะเวลสี่พอเราเวลสี่เนี่ยเราจะมี damage พอจะฆ่าแล้วเราก็แบบสามารถเข้าไปล้วงเขาได้เลยครับ คือ Aoi เป็นฮีโร่ที่ damage มหาศาลครับ ตอนแบบเวลสี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าถึงตัว carry ถึงจะเป็นไฮยาเตะจะเป็นตัวอะไรนะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าถึง carry ในช่วงเวลสี่นะครับ เราสามารถ solo queue carry ได้ทุกตัวในเกมนี้นะ ในช่วงแบบเลเวลสี่ตัวของ Aoi มันจะ solo queue เก่งที่สุดครับ ไม่ใช่เลเวลสี่นะ มันจะแบบเก่งสุดตอนช่วงเวลสองครับ ตอนเลเวลสี่อาจจะเป็นแบบ เอาไป trade กับพวก fighter ยากหน่อยนะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับอ้อยเนี่ยเป็นฮีโร่ที่หยิบมาแก้ทางพวกตัวพิ้วๆได้ดีเลยนะ เพราะว่า ตัวของมันพิ้วครับ เช่นพวกนาคอสอะไรพวกนี้เราสามารถแบบหลบ skill นาคอสได้นะ แล้วเราก็สามารถ ตามนาคอสได้นะครับ อันนี้ผมเคยลองอย่างนี้จากการที่ผมแบบลองเล่นอ้อยมาสักพักแล้ว ผมเคยแบบใช้ในการตามนาคอสหรือว่าใช้นาคอสแล้วโดนอ้อยตามได้ครับ ตอนที่ผมบอกไปในคลิปก่อนก็ในคลิปนี้จะเป็นการสอนเล่นอ้อยในสายของดาบฟาร์มนะอาจจะต่างคลิปก่อนนิดนึงแต่ว่าวิธีการเดินเกมการทำ combo และการเล่นยังเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็กลับมาฟาร์มฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ แต่ว่าอันนี้คือผมหมุนพลาดครับไอ้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติเนี่ย มันแบบเมื่อกี้ผมหมุนพลาดอะ เราไม่ควรจะออกไปนอกกำแพงแบบนั้นมันทำให้แบบเราเสียเวลาในการฟาร์มนะครับ ตอนนี้เลนกลางผมเห็นแบบว่าไบเราเข้าก็เลยจะเข้าตามนะแล้วก็ไม่ได้นึกว่าแบบเราจะโดนปิดสกอร์ไปด้วยนะ แต่ก็เราได้เก็บยีน่าครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือ มันยังไม่มีผลเสียต่อเกมมากเนื่องจากผมมีทางด้านของพลังแฝงตายเกิด การที่เรามีพลังแฝงตายเกิดเนี่ยมันทำให้เราสามารถเล่นเสี่ยงๆได้ เพราะเราสามารถแบบกด Endless Cycle เกิดขึ้นมาอีกรอบได้ครับ การกด Endless Cycle เนี่ยควรจะใช้ก่อน สิบเอ็ด นาทีให้ได้ครบ สอง ครั้งนะครับ ไม่งั้นเราจะเอามาพลังแฝงนี้มันจะค่อนข้างสูญเปล่า เนื่องจาก Endless Cycle สามารถใช้ได้ถึงแค่ ช่วง สิบเอ็ด นาทีของเกมนั่นเองครับสำหรับ Endless Cycle นะ ถ้าแบบในช่วงที่ mage เรายังไม่ว่างมารับ wave กลางเราก็มารับแทนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แบบตัวของเรารวยแล้วทีเนี้ยพอตัวของเรารวยเราจะแบบมี damage มหาศาลพอ damage ของเรามหาศาลเราก็จะสามารถปิดสกอร์เขาได้ง่ายนะครับ ก็เป็นการเทคนิคการเล่น jungle นะครับ คือมา tag creep เล่นเพื่อนบ่อยๆ มันจะทำให้แบบเราเล่นง่ายขึ้นนะ แต่ว่าการ tag creep เนี่ยก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมของเราอยู่ใกล้และสามารถมาเคลียร์ creep ทัน ก็รอเคลียร์พร้อมกันนะครับ เพราะว่ามันจะแชร์เงินกันนะ แชร์เงินให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราที่อยู่ในระยะของ creep ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็สำหรับ Aoi ผมไม่แนะนำให้เอาทางด้านของพลังแฝง Minion Killer มานะ เพราะว่าตัวมันฟาร์มไวนะครับ มันไม่ต้องใช้ความเร็วในการเคลียร์ creep ขนาดนั้นนะ เอาแค่แบบตอนเนี้ยเราฟาร์มไวมากเห็นไหมเงินเราแบบ สองพันหกร้อย แล้วป่าทีมเขายังไล่เงินไม่ทันเลยนะครับ เพราะตัวของ Aoi เนี่ยมันไปรับ wave กลางตอนช่วงต้นเกมไวที่สุดในเกมนะแพปัจจุบันนี้นะ ฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้เวลาที่แบบ buff เกิดเราก็หมั่นฟาร์มให้ดีๆนะครับ เราจะได้แบบไม่เสีย timing ของ buff ไปนะ buff มันจะได้แบบเกิดได้ถูกเวลานะครับประมาณนี้นะ เพราะว่าไอ้ buff เนี่ยมันจะเกิดหลังจากที่แบบเราฟาร์มไปอะครับ เรา จัดการ buff ไปแล้วอะแล้วหลังจากที่ buff เราหมดสักพักหนึ่ง buff มันจะเกิดนะการแบบฟาร์มบ่อยๆจะทำให้เราสามารถเก็บ buff ได้มากขึ้นนะครับประมาณนี้นะ และการที่แบบเราปล่อยป่าของตัวเองไม่ฟาร์มในบางครั้งอาจจะทำให้ทีมตรงข้ามเนี่ยเขาหาโอกาสมาเวทป่าของเราได้นะครับซึ่งไอ้จังหวะแบบนั้นนะเราก็ควรจะฟาร์มนะถ้าเกิดว่าเราโดนเวทเราจะสวนด้วยการไปเวทเขาคืนแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเวทเขาคืนและทีมตรงข้ามเขามีคนไปช่วยกันป่าของทีมตรงข้ามที่แบบเขาเล่นกันเก่งมากคือแบบ mage roaming fighter เขาเล่นเก่งมากเขาแบบรู้งานนะครับเขาไปกันป่าทีมตัวเองตอนที่ jungle ของอีกฝั่งเขามาเวทเราเนี่ยเราก็จะมีอยู่แค่วิธีเดียวนะครับคือ ไปพยายาม tag creep เลนอื่นนะครับเพราะว่าการ tag creep เลนข้างเนี่ยจะทำให้เราได้เงินครับถึงแม้ว่าเราจะเสีย buff แต่การที่เรารวยมันก็ทำให้เราพอจะแบกได้นะครับก็เวลาที่เราโดนเวทป่าจริงๆเราก็ต้องไป tag creep เลนบ่อยๆนะเพื่อให้เราสามารถเลินเงินไล่ทำทีมตรงข้ามได้นะครับประมาณนี้นะก็อาจจะมีพูดลิ้นพันนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวของ Aoi เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบค่อนข้างจะ ชนะ carry หลายตัวนะครับแต่ว่ามันจะแพ้ stun นะครับสำหรับ Aoi มันแพ้ ซี ซี นะ มันจะแบบไม่โดน ซี ซี แค่ตอนจังหวะมันเหวี่ยงนะครับแต่จากที่มันเหวี่ยงเสร็จมันจะโดน ซี ซี เต็มๆเลยซึ่ง ไอ ซี ซี ที่ Aoi โดนมันค่อนข้างเยอะครับการเอาแข็งมาก็แบบมีข้อดีแบบนี้แหละเวลาที่แบบเราใกล้จะตายเงี้ยเราสามารถเอาแข็งมากดแล้วเราก็รอดได้จังหวะที่แบบเราควรจะตายเราก็รอดการเอาแข็งมาดีแบบนี้ครับแบบทำให้ทีมตรงข้ามเขาหัวเสียได้ค่อนข้างคุ้มเลยนะแล้วก็ save ชีวิตเราได้ดีด้วยนะครับสำหรับการเอาแข็งมาคือถ้าเกิดว่าจะเอาไปทางด้านของ Recovery Plus เนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ Recovery Plus ก็จะมีข้อเสียตรงที่มันอาจจะไม่ได้ save ชีวิตเท่ากับแข็งนั่นเองนะครับผมก็แนะนำว่า ถ้าเป็นแข็งก็ดีนะประมาณนี้ครับ เหวี่ยง skill สองครับ ถ้าเกิดมาปิดเขาทันก็พยายามมาปิดให้ได้นะ คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นโตโร่แต่แบบไอจังหวะที่เขายังไม่กดใช้ skill อะตัวของเรามันมี damage ที่แบบจะพอฆ่านะครับในกรณีแบบเรื่องของโตโร่เหลือน้อยๆเนี่ยเราก็พอจะฆ่าเขาได้นะครับประมาณนี้นะ จังหวะนี้ก็ผมจะลงไปเคลียร์ creep ล่างนะครับพร้อมกับทางด้านของไบรท์นะ ก็เคลียร์ creep นะครับเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะการแบบเล่น jungle เราก็ต้องแบบพยายามหาโอกาสแยกดันด้วยนะครับเวลาที่เราแยกดันได้เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถไปดัน wave creep ได้นะครับคือ jungle เนี่ยจะเหมือนกับการเล่นตำแหน่งโรมมิ่งกับ offlane ผสมกันคือเราจะเน้นที่แบบ การทำเกมนะครับการแบบช่วยเพื่อนแล้วก็การปิดสกอร์ศัตรูแล้วก็ไปแยกดันได้การเล่น jungle เนี่ยคือถ้าคุณจะเล่น jungle ให้เป็นนะครับตำแหน่งที่คุณต้องเล่นเป็นสองตำแหน่งคือโรมมิ่งกับ fighter ถ้าคุณสามารถเล่นสองตำแหน่งนี้เป็นอ่ะคุณก็จะแบบมีพื้นฐานครับก็พอจะเล่น jungle ได้นะอันนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่เป็น main fighter กับ main roaming นะครับจะทำให้เราสามารถเล่น jungle ได้ง่ายนะครับในช่วงที่เราแบบเพิ่งเริ่มหัดฝึกเล่นใหม่ๆนะอันนี้ก็ผมเป็น main เก่า offlane มาก่อนนะครับเลยทำให้แบบ ผมมีพื้นฐานแล้วก็เลยพอจะเริ่มเล่น jungle ได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับบวกกับ jungle ตัวแรกที่ผมเล่นเป็นก็จะเป็นทางด้านของนาครอสนะครับ เพราะว่านาครอสเนี่ยมันเป็นฮีโร่ที่เน้นแยกดันนะครับมันค่อนข้างจะทำหน้าที่คล้ายกับ offlane ที่เป็นอดีต main เก่าของผมนั่นเองนะปัจจุบันถามว่ายังเล่น offlane อยู่ไหมผมก็ยังเล่นอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยจะบ่อยนะเพราะว่า ช่วงหลังๆมัน Lictor มันโดน buff บ่อยเอ้ยไม่ใช่โดน buff ดิถุยโดนแบนครับโดนแบนบ่อยนะการที่แบบมันโดนแบนผมก็ไม่ค่อยจะได้หยิบมาเล่นใน rank สักเท่าไหร่นะตั้งแต่ขึ้นคอยมาเนี่ยโดนแบนแทบจะ auto ทุกเกมเลยนะ ฟาร์มไหมครับช่วงนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อันนี้ผมไม่ได้จะมาเอา dark นะ ผมแค่จะเหวี่ยงไปเคลียร์ creep นั่นแหละ แต่ว่าเหวี่ยงมาเลยนะครับ ผมยังเป็นแบบยังใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่สำหรับ skill สองของน้องอ้อยนะครับ คืออาจจะเห็นเหมือนผมเอาไป solo queue ได้บ่อย แล้วก็เอาไปปิดสกอร์ได้บ่อยนะครับ แต่ที่เห็นเนี่ย มันแค่เพราะว่ากด auto attack ล้วนๆครับ ผมเป็นคนที่แบบยังเล่นอ้อยไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ แต่ก็พอจะรู้ พอจะรู้พื้นฐานนะ พอจะมีเทคนิคในการเอามาสอนคนอื่นได้นะครับ เพราะว่าสำหรับน้องอ้อยเนี่ย อันนี้ผมแนะนำนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นนาคอสมาก่อน คุณก็สามารถเล่นน้องอ้อยได้ครับ เพราะว่านาคอสกับอ้อยจะเดินเกมใกล้เคียงกัน คือเราแบบจะเน้นแยกดันนะครับ แล้วก็ใช้ความพลิ้วให้เป็นประโยชน์อ่ะ เราจะแยกดันค่อนข้างบ่อยในการเล่นนาคอสกับอ้อยนะครับ มันก็มีความใกล้เคียงกันตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีพื้นฐานจากการเล่นนาคอสมาก่อนนั้นเนี่ย จะพอเล่นอ้อยได้นะครับ เพราะว่าตัวของมันเล่นคล้ายๆกันนะครับสำหรับฮีโร่สองตัวนี้นะ แล้วก็บวกกับตัว ulti ของอ้อยมันค่อนข้างจะคล้ายกับทาง skill สองของนาคอสนะครับ ที่มันจะหายไปกลับด้านผมก็เลยแบบใช้ได้ค่อนข้างชินนะสำหรับท่า ulti ของอ้อยเนี่ย ก็ถ้าถามว่ามันเป็นตัวแบบไหนมันเป็นตัวแบบ เป็นตัวเน้นล้วงแล้วก็แยกดันนะครับคล้ายๆนาคอสนี่แหละตามที่ผมบอกไปตัวของมันคล้ายนาคอสครับเป็นตัวแบบเน้นล้วงแยกดัน แล้วก็แบบปิดสกอร์ดีนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบอกนิดนึงว่ามันตัวคล้ายนาคอสแต่ว่ามันเก่งกว่านาคอสค่อนข้างมากเลยครับ เพราะว่าตัวของอ้อยเนี่ยมันมี damage ที่มหาศาลกว่านาคอสนะครับ ที่สำคัญก็คือแบบมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะพลิ้วนะครับ มันมีความพลิ้วที่ในกรณีนะครับ ในกรณีเฉพาะระยะในการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะไกลกว่านาคอสครับ แต่การเคลื่อนที่ของอ้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแบบใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติดีๆเนี่ย เราจะสามารถเคลื่อนที่จากระยะครึ่ง map มาได้เลยนะครับ มันเป็นระยะที่ค่อนข้างไกลนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความพลิ้วเนี่ย ผมมองว่านาคอสจะพลิ้วกว่า เพราะนาคอสมันมีอิสระในเรื่องของความพลิ้วมากกว่านะครับ แต่ถ้าเอาเฉพาะเรื่องของระยะการเคลื่อนที่อ่ะ ผมให้มาทางด้านของอ้อยมากกว่านาคอสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คืออ้อยมันเป็นฮีโร่ที่มันหนีเก่งครับ หนีเก่งเข้า fight ก็เก่ง คือมันเป็นตัวที่จับตัวยากมากนะครับ ตัวที่สามารถจับตัวอ้อยได้จากที่ผมลองมาทั้งหมดนะ เป็นพวกอเลสเตอร์ เป็นนาคอส แล้วก็พวกตัวพิ้วๆนะครับ แบบแพนด้าเนี่ยมันยังพอจะจับอ้อยได้นะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยไม่มีทางแน่นอนครับ ถ้าเอาฟอร์เรนเอาอันเลนมาเล่นนี่คือเอาไป trade กันอะไอ้สองตัวนี้จะชนะอ้อย แต่ว่าถ้าจะเอาไปจับเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีวันเกิดขึ้นครับ อ้อยคือแบบมันไม่มีทางโดนจับตัวได้ ถ้าไม่ใช่ตัวที่มี mobility สูงๆเหมือนกันเนี่ย ผมจากที่ลองเล่นมาหลายๆเกมอะขนาดตัวมี mobility สูงๆ ถ้าแบบไม่ได้ระดับนาคอสหรือว่าระดับแพนด้ามันก็ยังจับตัวอ้อยยากเลยนะครับ เนื่องจากตัว skill หนึ่งของเรามันจะมีแบบการ heal เลือดให้ตัวเองด้วย มันก็จะทำให้ตัวของเรามันสามารถแบบเอา Dark Slayer ได้ครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมก็ไม่ได้นึกว่ามันจะเอายากขนาดนี้ Dark Slayer ก็เลยกลับมาฟาร์มก่อนก็แล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดเราฝืนเอาต่อเนี่ย เมื่อกี้เราก็อาจจะโดนคองตีตายได้นะ อันนี้จังหวะนี้ไบรท์ทำสวยมากนะครับ solo queue Dextra ได้ไม่ใช่ solo queue สิเมื่อกี้คือแบบเขา trade ชนะ Dextra นะน่าจะพอ Dextra ตีหมดนะครับถ้าในกรณีที่แบบมี ulti อ่ะคือ Dextra มันเป็นฮีโร่ที่ เอาไปยืนแลกได้หลายตัวเลยครับมันสามารถแบบแลกกับฟอร์เรนได้แลกกับอาร์เลนก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้ถึงกับชนะแต่ว่าเป็นตัวที่ trade ได้เกือบทุกตัวในเกมจริงๆนะถ้าในกรณีแบบเรามี ulti อ่ะ damage ของ Dextra มันขี้โมครับและ ulti ทำให้ตัวของมันเนี่ย ได้ damage จากศัตรูมาเป็นการฟื้นฟูเลือดให้กับตัวเองนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของ Dextra มันขี้โกงมากเลยที่แบบมันเอาไปเล่นในการดวลตัวตัวนะครับกับฮีโร่ตัวอื่นมันค่อนข้างจะเก่งนะ ในจังหวะนี้ก็แบบเข้าไปล้วงแวนนะแต่ก็แบบหิวกันไปหน่อยทำให้แบบเราโดนอเลสเตอร์ shutdown เลยนะครับ ก็สำหรับโลกิมันเป็นฮีโร่ที่ เอามาแก้ทางอ้อยได้ครับถ้าเกิดว่าทีมเราเล่นดีๆเราเอาแบบโลกิมาจับอ้อยเราก็สามารถแบบแก้ทางอ้อยได้นะ ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าเรา เล่นอ้อยพิวหรือเปล่าถ้าเราเล่นอ้อยพิวๆโลกิก็จับยาก เราแบบต้องเกิดนะครับเกิดคือในกรณีแบบเราเกิดจนถึงเขาจับโดนเนี่ยเพื่อนเขาก็ไม่สามารถแบบลุมฆ่าเราได้อะไรประมาณนี้นะการเล่นแบบ น้องอ้อยในการเจอทางด้านของโลกิมันก็ควรจะเล่นแบบให้เกิดเกิดหน่อยครับเพราะถ้าเราไม่เกิดถ้าแบบเงินเท่าหรือเงินตามเขาเนี่ยเราอาจจะโดนโลกิจับแล้วก็โดนลุมยำสกรรมได้อันนั้นก็ เป็นข้อเสียของการเจอโลกิครับจริงๆแล้วฮีโร่ทุกตัวในเกมที่พิวพิวแพ้โลกิหมดครับถ้าเกิดว่าเพื่อนร่วมทีมเขาเล่นดีๆรู้จังหวะเนี่ยทุกตัวแพ้โลกิหมดเลยครับเพราะว่าโลกิมันแบบ จับเราได้ยังไงเราก็ไม่ชนะไอ้จังหวะเนี้ยถามว่าเราควรหนีไหมจริงๆเราหนีได้ครับตอนแรกเราแบบใช้ท่าสองอะเราสามารถพุ่งหนีข้ามกำแพงได้เลยครับแต่ว่าผมกลับมานะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมกลับมาเพราะว่าแบบ คิดว่าน่าจะได้ฆ่าทางด้านของยีนาต่อนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะตาย ก็เลยทำให้ผมพลาดตายไปเลยนะครับเมื่อกี้ ก็สำหรับใครหลายคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบเมื่อกี้สามารถเลือกได้ครับว่าเราจะหนีไม่จำเป็นที่เราจะต้องเนี่ยเข้าไปแลกกับยีนาต่อก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดของผมเองนะเป็นการโยนครับอันนี้เป็นการโยนนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับคือช็อตไหนที่ผมโยนผมก็จะบอกว่าโยนนะครับเพราะมันไม่ควรทำตามแต่ถ้าเกิดว่า ช็อตไหนที่แบบ เออก็สำหรับบางช็อตที่เราเนี่ยสามารถ เก็บเขาได้ยกทีมแล้วเห็นว่ามันไม่ได้มีผลเสียต่อการทำเกมของทีมเราเราก็แลกไปเลยครับแต่ถ้าบางช็อตแล้วแบบเราแลกแล้วมันมีผลเสียทำให้แบบเราเดินเกมไม่ได้เดินเกมต่อไม่ได้แล้วทำให้จังหวะเกมเสียเนี่ยก็ไม่ควรจะแลกนะครับสำหรับการแลกค่าเนี่ยก็ต้องดูดีๆหน่อยนะสำหรับบางครั้งซึ่งเมื่อกี้ก็ไม่ได้แลกด้วยนะเมื่อกี้แบบเราเข้าไปตายฟรีเลยนะ คือเราแลกได้สองตัวนะครับแต่ว่าเราก็ตายดีมันไม่ค่อยจะคุ้มนะเพราะว่าเราเสียเวลาทำเกมครับ และยีนาเขาก็ไม่ตายอีกนะ ก็ตอนนี้เราได้ Dark Slayer ไปแล้วผมยังไม่แนะนำให้รีบปล่อย Dark Slayer ครับการที่เรามี Dark Slayer อยู่กับตัวเนี่ยจะทำให้ทีมตรงข้ามเขากดดันและไม่กล้าเดินเกมแบบเต็มที่ครับเราก็เลยแบบควรจะเหลือ Dark Slayer ไว้ก่อนนะ แล้วก็ Dark Slayer เนี่ยมันจะมีเวลาอยู่สักพักเลยครับเราไม่จำเป็นต้องรีบปล่อยก็ได้นะคือประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณนาทีนึงแต่เนี้ยผมปล่อยว่าเห็นว่าทีมเขาเนี่ยตายไปประมาณสามคนแล้วและตอนนี้เราน่าจะใกล้จบบ้านได้ก็เลยปล่อยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหวี่ยงท่าสองทำไมเมื่อกี้ก็งงตัวเองเหมือนกันนะ อันเนี้ยคือ <laughs> เป็นโง่เอง ก็เลยโดนแบบป้อมคิวตายนะครับเมื่อกี้ แต่โชคดีที่เรามีก่อเกิด ก็ถ้าไม่มีก่อเกิดก็ตายไปแล้วครับเมื่อกี้ เวลาคลิปเข้าป้อมอะตัวเรามันตีป้อมแรงมากนะ ก็น่าจะได้ป้อมเขาแล้วครับ ก็จบเกมกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการสอนเล่นอ้อยในสายของดาบฟ้านั่นเองครับ มี damage ที่ค่อนข้างมหาศาลครับ ถ้าเข้าถึงตัว carry ไม่มีโอกาสรอดเลยครับ carry ทุกตัวในเกมนะครับ ถ้าเข้าถึงตัวเนี่ย อ้อยจะสามารถ solo queue ได้หมดเลยครับ แต่ว่าก็ในกรณีที่แบบเราเข้าถึงระยะเขานะถ้าเกิดเราแบบเข้าไปแล้วเราโดน stun แวนเนี้ยเราก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะครับ มันแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่จังหวะการเข้าของเรานะ ก็อยู่ที่ข้อ สิบเจ็ด ดาวนะครับ อาจจะมีดาวขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะช่วงเนี้ย ก็ทำ damage ไปประมาณ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ การเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสอง ดาวรับความเสียหาย ก็ที่อ้อยอย่างโลกเขียวก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นตัวที่แบบผมเพิ่งจะเริ่มฝึกเล่นนะ แต่ก็พอจะแนะนำสอนเล่นสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นได้นะครับ ก็ฆ่าไปทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ เอาละครับ ก็หากใครที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการสอนเล่นฮีโร่ตัวไหนอีกก็รอดูกันได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะแล้วแต่ครับว่าผมจะทำการสอนตัวไหน แต่ตอนนี้ก็มีคลิปฟอร์เรนดองไว้อยู่นะ ถ้าเกิดว่า หลังจากเขาอัพ rank มาวันพรุ่งนี้ผมน่าจะลงคลิปฟอร์เรนนะครับ อาจจะเป็นคลิปสอนเล่นที่เอาจากในซีซั่นนี้ไปสอนในซีซั่นหน้านะครับ อาจจะ ไม่ถูกใจใครหลายคนแต่มันก็พอจะ พอจะแทนกันได้นะ เพราะว่า ผมมองว่าฟอร์เรนแผ่นนี้กับแผ่นหน้ายังเหมือนเดิมครับ ฟอร์เรนติโนมันยังเป็นตัวที่แบบหนึ่งหนึ่งเก่งที่สุดในเกมอยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นจนช่ำเนี่ย ตอนนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ